สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอังคารมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วแต่ยังไม่สิ้นใจนะ ยังไม่สิ้นเดือน ก็ดูกันว่าสัปดาห์นี้ดวงดีของคนเกิดวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ขอไพ่ดวงดีให้กับคนเกิดวันอังคารนะคะ ได้ไพ่9ดาบนะคะ ก็อาทิตย์นี้นะคะ
อืม
ก็โชคดีที่มันอยู่ในไพ่ด้านดีที่เรามักจะพูดเสมอเมื่อได้ไพ่ดาบนะคะ
ใช่
แล้วมันมาอยู่ในด้านดีเนี่ย ความ concept keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือความเครียดความกังวลนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณวิตกนะคะ แต่มันมาอยู่ในด้านดีเนี่ย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ที่อาทิตย์นี้นะคะ คุณก็อาจจะเจอปัญหาอะไรที่เข้ามาสารพัดสารพันเนี่ยแหละค่ะ แต่คุณจะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ไปอย่างรอดปลอดภัยได้อย่างมีสติทีเดียวเชียวล่ะค่ะ หรือมันอาจจะหมายถึงคุณอาจจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีความทุกข์ความเครียดความกังวลนะคะ เขาอาจจะเข้ามาวนเวียน อาจจะเป็นลูกน้องคุณ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคู่ครอง หรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งงานยุ่งงานยากเนี่ย แต่คุณจะมีโอกาสที่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะคะ ไปให้คำแนะนำ ไปช่วยเขาหาทางออกนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยพบเจอกับ คือเหมือนมีความหวังนะคะ มีทางออกในชีวิต แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เราก็ได้ทำตัวมีประโยชน์ เราก็คืออิ่มอกอิ่มใจ ก็คือคุณก็จะโชคดี คืออย่างน้อยคุณอิ่มอกอิ่มใจแล้วล่ะ นั่นคือความโชคดีของคุณ ที่ได้มีโอกาสคนช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากนะคะ หรือหากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาให้คนอื่น ไม่ว่าคุณอาจจะเป็นหมอ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นช่างศักก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะขายประกันชีวิตเนี่ยค่ะ งานพวกนี้ถ้าคุณทำงานลักษณะนี้เนี่ย อาทิตย์นี้งานของคุณน่าจะเป็นโชคดีได้งานประเภทนี้เยอะ แล้วก็มีรายได้ที่ดีจากการแก้ไขปัญหาให้คนอื่น คือเหมือนรายได้อะไรต่างๆของคุณเนี่ย มันจะมาจากการแก้ไขปัญหาให้คนอื่น หรืออาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้รับ มรดกก็ได้นะพี่ไก่เนาะ ได้รับเงินบำนาญบำเหน็จหรือการที่เราอาจจะเข้าโรงพยาบาลเพราะไปรักษาอาการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วได้เป็นเหมือนเบี้ยประกันชดเชยคืนมานะคะ
ได้เงินชดเชย ครับ
คือมันอาจจะมีอะไรที่เสียมั่งในอาทิตย์เนี้ยนะคะ ที่คุณอาจจะเจอแต่ โชคดีที่คุณจะได้สิ่งที่ดีๆกลับมาได้โชคกลับมาเช่นเงินบำนาญเงินชดเชยอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่หากคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขายประกันแก้ไขฉุกเฉินพวกหน่วยกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะโชคดีจากการทำงานอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคุณอาจจะได้เจอ connection ดีๆในการทำงานในอนาคตเพราะคุณไปช่วยเหลือเขาให้เขา อยู่รอดปลอดภัยมีทางออกในชีวิตหรือมีการแก้ไขสุขภาพเขาให้ดีขึ้นคุณจะโชคดีจากเรื่องพวกนั้นค่ะ
ครับก็อย่างเช่นพวกคนที่ทำอาชีพเป็นหมอเป็นพยาบาลเนาะเป็นดูแลคนเจ็บป่วย
อืม ค่ะ
คนที่มีอาชีพเกี่ยวกับพวกใช้ของมีคมก็ได้นะครับพวก
ใช่คนสักทั้ง
นะขายหมูสับหมูอะไรขายผักขายได้นะนะ
<laughs> คงจะสับจนปวดข้อเลยอะพี่ขายหมูเนี่ย
หรือ เออ พวกที่ใช้สักเนาะพวกสักอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นดวง keyword มันเหมือนคล้ายๆทุกขลาภอะนะครับเป็นลาภที่มาจากปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โชคดีแล้วครับที่ว่ามันขึ้นมาในด้านดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายจริงๆหรือสิ่งที่คนเกิดวันอังคารต้องระมัดระวังหน่อยนะครับพอรู้แล้วไม่ต้องตกใจแต่เรารู้เพื่อจะป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นนะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ไม่รุนแรงอะไรมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องของ อีโก้ นะอีโก้ของตัวเองนะครับ คือ คุณก็จริงๆมันขึ้นมาบอกว่าคนวันอังคารนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จริงๆมีความสามารถนะ นอกจากที่จะไปแก้ปัญหา ต่างๆได้นะครับมีแนวโน้มจะแก้ปัญหาได้ดีแก้ปัญหาได้สำเร็จแต่ อย่าถึงขนาด proudly หรือ proud ตัวเองมากจนเกินเหตุนะครับจนกระทั่งมันกลายเป็นอีโก้มันกลายเป็นความอวดดีอวดเก่ง นะครับบางคนอวดฉลาดบางคนก็มองว่าตัวเองเนี่ยแน่กว่าคนอื่นๆปัญหายากๆปัญหาที่มันคนอื่นแก้ไม่ได้ฉันแก้ได้แล้วคุณก็ อกผายไหล่ผึ่งแสดงคือภูมิใจตัวเองเนี่ยถ้าภูมิใจได้นะครับแต่เก็บมันไว้ในใจก็ได้นะครับให้คนอื่นเขาชื่นชมเราดีกว่าไม่ต้องมาแสดงหรือโอ้อวดว่าฉันเก่งฉันแน่จริงๆอะไรเงี้ยหนึ่งอาจจะมีคนหมั่นไส้สองสิ่งที่คุณกระทำอาจจะไปทำให้ทำร้ายหรือกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนอื่นได้ทำให้เขารู้สึกแย่กับคุณนะครับมิตรภาพที่มันดีๆอยู่มันอาจจะเสียไประวังเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่มันมาจากความที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งใจหรอกนะครับคุณอาจจะโชว์ออฟแสดงความเก่งมากเกินไปพลาวตัวเองมากเกินไปหรืออวดดีจนเกินไปนะครับในสายตาของคนอื่นขณะที่คุณไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะครับ ระวังเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนะครับคนเกิดวันอังคาร ถ่อมเนื้อถ่อมตัวไว้นะครับทำด้านตรงข้ามซะ จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีความสามารถและได้ช่วยเหลือผู้คนแต่เก็บมันไว้ในใจนะครับความดีเหล่านี้ผู้คนจะเห็นเองและให้เขาชื่นชมเราเราไม่ต้องชม ถ้าชมตัวเองชมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจชมตัวเองที่มีความเข้มแข็งและพร้อมเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นอันนั้นเป็นด้านดี อย่างนั้นเรามีความสุขใจกว่านะครับไม่ต้องโชว์ออฟออกไปไม่ต้องทำตัวว่าฉันเหนือกว่าคนอื่นนั่นคือข้อแรกที่อยากเตือนนะครับในสัปดาห์นี้ วิธีเหล่านี้หรือความรู้สึกเหล่านี้วิธีคิดเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับสัปดาห์ แน่นอนว่าคุณอาจจะเจอปัญหาบ้างนะครับแต่คุณมีความสำเร็จคุณมีความสามารถที่จะ ทำงานต่างๆได้สำเร็จเพียงแต่คุณอย่าทำจนเกินหน้าเกินตาชาวบ้าน นะครับหรืออวดตัวมากจนเกินไปนะครับอันนั้นจะเป็นเรื่องงานนะ ทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วแล้วใครจะ ตำหนิหรือใครจะชมให้เป็นเรื่องของคนอื่น นะครับไม่ใช่เรื่องของเรานะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเพียงพอนะครับ การงานอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหาที่ทำให้คุณเครียดคุณไม่สบายใจจนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ก็ให้งานมันเป็นเรื่องของงานคุณมีโอกาสที่จะแก้ปัญหางานของคุณให้ลุล่วง ลุกขึ้นไปเผชิญกับมันนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าไพ่ดีมันขึ้นมาบอกว่าคุณมีโอกาสจะแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นการงานที่ยาก เย็นหรือทำให้คุณกลุ้มอกกลุ้มใจขนาดไหนก็ตามในที่สุดคุณจะทำได้สำเร็จนะครับ แต่ไม่ต้องโอ้อวดไม่ต้องอวดดีจะดีที่สุดนะครับเผชิญกับมันและทำงานของคุณให้ดีที่สุดแล้วกัน ถ้าเป็นเรื่องของการเงินแน่นอนว่าสัปดาห์นี้การเงินอาจจะมีปัญหาบ้างเหมือนกันเพราะว่างานมันมีอุปสรรคอยู่นะครับก็ควบคุมการใช้จ่ายของคุณให้ดีนะครับสัปดาห์นี้ลองบริหารจัดการวางแผนการใช้เงินให้ดี อะไรไม่จำเป็นเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนละได้ละไปก่อนนะครับดูว่าอะไรที่มันจำเป็นจริงๆก็ใช้ไปนะครับจริงๆปัญหาเรื่องเงินมันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่มันก็มีโอกาสรั่วไหลอยู่นะครับดังนั้นก็ วางแผนการใช้เงินให้ดีแล้วกันเน้นเก็บมากกว่าเน้นจ่ายก็จะทำให้คุณรอดปลอดภัยกับการปัญหาของเงินนะครับส่วนเรื่องของ ความรักนะครับสัปดาห์นี้ คนโสดนะครับก็อาจจะเจอใครบางคนที่ค่อนข้าง เอาแต่ใจตัวเองนะเป็นคน มีความเย่อหยิ่ง นะหรือมั่นใจตัวเองสูงมากๆนะครับก็ อาจจะทำให้คุณรู้สึก คบๆไปก็รู้สึกแย่ๆกับนิสัยใจคอนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ขอแนะนำว่า เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนหรือดูกันห่างๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปคลุกคลีตีมงมากนักนะครับเพราะอาจจะมีปัญหา ผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาว่ากันสัปดาห์หน้านะครับว่าดวงความรักของคุณมันดีขึ้นไหมนะครับแต่สัปดาห์นี้คนเกิดวันอังคารถ้ายังโสดอยู่ เลี่ยงเรื่องพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคล้ายๆกับคน 2-3 วันเมื่อที่ผ่านมานะอาทิตย์จันทร์เนี่ย มันเป็นสัปดาห์ที่คนมีคู่เนี่ยต้องระวังเรื่องอารมณ์ ของตัวเองเรื่องของการแสดงออกที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับที่ทำให้มันไปกระทบกระเทือนความรู้สึก ความสัมพันธ์ของคู่ของคุณได้นะครับก็ดูแลเอาใจใส่กันให้ดีนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยและคุณทำอะไรได้ดีกว่าไม่ต้องไปบลัฟเขาหรือให้เขารู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจว่าเขาแย่กว่าคุณมากอะไรเงี้ยนะครับคนรักกันนะครับก็ดูแลเอาใจใส่กันให้กำลังใจกันดีที่สุดนะครับความรักมันจะได้ราบรื่นแล้วก็อยู่กันได้ยืนยาวนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆถ้าเป็นเรื่องสุขภาพนะครับคนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ สิ่งที่น่าจะมีปัญหานะครับตั้งแต่คุณการเปิดให้แล้วก็คือ เรื่องของสุขภาพบางอย่างที่มันมาจากเรื่องของความเครียดนะครับก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักนะครับ อาจจะมีความเครียดความกุ้มอกกุ้มใจลองปล่อยวางบ้างนะครับลอง ถ้าใครที่ ชอบนะครับหรือสนใจแนะนำนะครับให้ฝึกสมาธิ ทำสมาธิทำจิตใจให้มันปลอดโปร่งให้มันสงบให้มันนิ่งนะครับสมาธิหรือความสงบมันจะช่วยให้คุณ ผ่อนปลนหรือวางความทุกข์ต่างๆที่มันอยู่ในใจลงได้บ้างนะครับความเครียดมันก็จะได้ไม่มารุมเร้าเวลานอนมันจะได้แบบหลับได้อย่างสงบนะครับไม่งั้นคุณก็จะเครียดจน นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอสุขภาพมันก็เลยตามมาคือมีปัญหามาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับนั่นคือข้อที่1หรือในบางรายอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตานะครับสัปดาห์นี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็พวกบริเวณด้านหลังนะ หลังคอ บริเวณปวดหลังปวดอะไรเงี้ยมีปัญหาได้นะครับบ่าไหล่นะครับจากการทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยก็มีโอกาสนะครับแข้งขาระวังเดินสะดุด สักหน่อยนะครับแต่โดยรวมเป็นเรื่องการเจ็บเล็กๆน้อยๆกับความเครียดมากกว่านะครับสุขภาพโดยรวมน่าจะยังแข็งแรงดีอยู่ก็ระวังเรื่องพวกนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคารนะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความ สุขในการจินตนาการนะครับมีความสุขกับความฝัน นะครับคุณนอนไม่หลับก็พยายามนอนให้หลับแล้วกันเพราะว่าไพ่ก็อยากให้คุณหลับฝันดี จะได้พอฝันดีมีความสุขก็จะได้ทำให้มีจิตใจที่เบิกบานแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีสุขภาพกายก็จะดีตามนะครับแล้วก็ขอให้ฝันของคุณไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดแผนงานต่างๆที่คุณวางเอาไว้หรือคิดอยากจะทำอาจจะมีร้อยแปดพันประการนะครับก็ขอให้คุณเริ่มลงมือทำทีละอย่างและประสบความสำเร็จไปทุกๆอย่างที่คุณตั้งใจและปรารถนาก็ขอให้คนเกิดวันอังคารโชคดีนะครับ